สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อบจออนทัวร์จะพาทุกคนไปชมไร่พุทราน้ำอ้อยกันค่ะ น่าจะเป็นที่เดียวที่ปลูกในจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นสวนแรกๆที่นำเข้าพุทราสายพันธุ์นี้จากไต้หวันเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยได้ชิมรสชาติของพุทราน้ำอ้อยอย่างแน่นอน พุทราน้ำอ้อยเป็นพุทราที่ลูกใหญ่มาก
หวาน
รสชาติหวาน หอม หอมเหมือนน้ำอ้อยเลยค่ะ
อ่ะ
เวลาเคี้ยวไป
อ๋อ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 ใช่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 
มีความฉ่ำน้ำ กรอบ อร่อยมากๆเลยนะคะ ที่นี่ไร่ PTF Farm ของพี่ประทีปเตชัย
การเจ้า
ขอแปลค่ะ
เกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีใจรักการเกษตร เดี๋ยวเราไปชมในไร่กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่พุทราน้ำอ้อยนะคะ PTF Farm นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ประทีปสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเดินชมสวนพุทราน้ำอ้อยกันดีกว่าค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ประทีปพูดถึงเกี่ยวกับฟาร์มพุทราน้ำอ้อยนิดนึงค่ะ
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีทำไมพี่ถึงเลือกพันธุ์พุทราพันธุ์นี้อะค่ะ
ก็ แรกเริ่มเดิมทีก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำพุทราทั่วไปนะครับพุทรานมสดนะ แต่เผอิญช่วงนั้นมีเพื่อนๆในกลุ่มครับนำกิ่งเข้ามาจากไต้หวันเป็นพันธุ์พุทราพันธุ์ใหม่ ปกติผมนี่ชอบปลูกต้นไม้แปลกๆอยู่แล้วหาสายพันธุ์แปลกๆมาปลูกก็เลย ลองสั่งมาลองดู
ค่ะถือว่า
ไม่ได้ลองเอาจริงเลยแหละ
เอาจริง <laughs> อันนี้กี่ไร่คะพื้นที่กี่ไร่
วัดดวงเลย ตรงนี้2 ไร่ครับเฉพาะในมุ้งนะฮะแต่ว่ารอบๆนอกอีกประมาณ8
2ไร่ อ๋อ
ไร่เฉพาะพุทรานะเป็น10 ไร่ นะ
ที่ไร่นี้ก็คือมีแต่พุทราพันธุ์น้ำอ้อยอ๋อ
พุทราน้ำอ้อยครับ ของไต้หวันครับ
ไต้หวัน อันนี้ถือว่าเป็น ที่เดียวในอุตรดิตถ์เลยไหมคะ
ถ้าจะพูดเป็นว่าเป็นสวนใหญ่ๆเนี่ยคือที่เดียวนะ
อืม
แต่ก็มีเพื่อนๆที่อยู่พิชัยอยู่ต่างอำเภอก็
ก็คือเริ่มขยายไป
มาศึกษามาอะไร ครับ
ถ้าในประเทศนี่คือมีกี่เจ้าคะที่นำเข้ามาปลูก
ก็จะมี หลักๆตอนนี้ที่เห็นกันอยู่ก็ประมาณ 3-4 เจ้านะกระจายอยู่
มีที่จังหวัดอะไรบ้างคะ
มีพิจิตรมีร้อยเอ็ดแล้วก็ของเราอุตรดิตถ์
ของดีอุตรดิตถ์
ครับที่เริ่มพร้อมๆกัน
อ๋อ
ก็ประมาณ3 เจ้า 4 เจ้าที่ราชบุรีอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อันเนี้ยคือในพื้นที่เนี้ยค่ะมันจะมีอยู่ในมุ้งกับที่อยู่พื้นที่ข้างนอกอะค่ะมันแตกต่างกันยังไงคะพี่
ความแตกต่างก็คือมันเป็นความสะดวกในการจัดการครับถ้าอยู่ในมุ้งนี่เราไม่ต้องห่อผลนะ แต่ถ้าอยู่นอกมุ้งเราต้องห่อผลทุกลูกทีละลูกทีละลูก
อืม มันมีโรคมีแมลงอะไรไหมคะพี่แต่ถ้าอยู่ในมุ้งนี่คือไม่มีแมลงไม่มีโรค
ครับไม่มีฮะหลักๆก็คือพวก แรงวันทองนะฮะที่จะเข้าเจาะผลเรากลัวเรื่องนี้อย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาเพราะจัดการได้
อ๋อ อืม ต้นนี้ถ้าปลูกนี่กี่ปีถึงจะได้ผลนะคะ
ระยะการได้ผลนี่ก็ประมาณปีแรกก็น่าจะเริ่มได้ผลเลยนะฮะแต่ว่าผลมันจะยังไม่โตมากแต่ก็พอได้ชิมว่าของแท้แน่นอน
อืม
มันจะโตเต็มที่ก็ประมาณปีที่2ที่3ครับ
อันเนี้ยค่ะตอนแรกอะคิดว่าเป็น อย่างเดียวกันกับพุทรานมสดแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ สัมผัส
คนละพันธุ์คนละสายพันธุ์กันเลย
เวลากัดไปนี่สัมผัสครั้งแรกนี่จะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยครับ
อ๋อ
เราจะลืมพุทราเดิมๆไปเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปชิม
<laughs> ครับ
ต้องไปชิม อันนี้มีลูกไหนที่เก็บได้แล้วบ้างคะ
ลูกที่เก็บได้นะฮะ อันนี้เก็บได้เลยครับ
ใหญ่ไหม แต่มันก็ผลใหญ่กว่าพุทรานมสดไหมคะอย่างเงี้ยเนาะหรือเปล่า
พอกันครับแล้วแต่สายพันธุ์พุทรานมสดนี่คือมันก็มีหลายสายพันธุ์นะแต่ว่าที่เรียกนมสดเพราะว่าเขาใช้นมสดในการบำรุง
เนาะอ๋อ อันนี้แอปเปิลหรือเปล่า แอปเปิลเขียว อันนี้ถือว่าถ้าเทียบกับในสวนนะคะถือว่า ลูกยังไม่โตเท่าไหร่เนาะพี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยัง ครับยังไม่เต็มที่มันจะมีขนาดที่ ใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ2ขีด นะต่อลูก
ลูกละ2 ขีด
ครับ ก็ประมาณ
5 ลูกโล
5 ลูก1กิโล
โลละเท่าไหร่คะ
โลละ ถ้า5ลูกนี่ก็ประมาณ250
5 ลูก250 อ๋อถ้าเป็นแบบไซส์ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ไปประมาณนี้ก็ประมาณอันนี้ก็ประมาณ200อันนี้ก็ประมาณ150
ถ้าใครอยากจะชิมนี่
สั่งได้ครับ
สั่งได้ที่ไหนคะ
<laughs> เข้ามาทางเฟซทักทางเฟซได้เลยครับหน้าเฟซก็ PTTC ครับ
แล้วถ้ามาที่สวนได้ไหมคะมาเยี่ยมชมสวนมาเที่ยวชมมาเก็บเองได้เลยไหม
ถ้า จะมาเก็บเองได้ทานเองได้จะสะดวกในส่วนใหญ่จะสะดวกวันเสาร์อาทิตย์ฮะ
อืม
แล้วถ้าวันปกติธรรมดาก็น้องๆเขาจะ ดูแลจัดการมันจะไม่ค่อยสะดวก
นอกจากที่ไร่เนี่ยค่ะจะมีแต่พุทราน้ำอ้อยแล้วยังมีอะไรอีกคะ
ก็จะมี ที่เสริมปลูกเสริมอยู่ก็คือฝรั่งนะ
ฝรั่งอะไรคะ
ฝรั่งหงเปาสือ
เปาซื้อข้างในสีแดงอ๋อ
แล้วก็มีกิมจูบ้างฮะ หงเปาสือนี่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วฮะตอนนี้ของประเทศไทย
โลละเท่าไหร่คะ
ก็100 กว่าบาท
ค่ะ
<laughs> ยัง
ที่สวนหนูปลูกอยู่2 ต้น
<laughs> มาเอาไปอีก
<laughs> มีพันธุ์ขายไหมคะ
<laughs> มีครับมีพัน
อ๋อต้นละเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวละอันนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
<laughs>
ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อพันธุ์ไปปลูกเนี่ยค่ะพี่ที่สวนมีขายไหม
พุทรานี่ของเรามีต้นพันธุ์ขายพร้อมขายนะก็ต้นละ200ครับ
ต้นละ 200ติดต่อได้ที่เพจได้เลยถ้าใครสนใจ
ครับ <laughs> ครับ
ใหญ่มากนะใหญ่จริงๆนะ ช่วงเวลาที่พุทราน้ำอ้อยออกอะค่ะช่วงเดือนไหนคะ
ปกติทางไร่ของเราก็จะ วางแผนให้ออกช่วงเดือนปลายปลายธันวาจนถึงเดือนมีนาครับในการเก็บผลนะอันนี้คือยังไม่แก่
เนี่ย อ๋อมันจะชัดเลยเนาะพี่ถ้าแก่มันจะเป็นแบบอย่างนี้เนาะ
ครับ
ปกติพุทราทั่วไปเนาะมันจะแบบ
ครับ
ประมาณเนี้ย อันนี้ดู เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมชิม ได้ยินเสียงไหมกรอบมาก
ฟังเสียง
ฟังเสียงกรอบ มันเย็นอะ ชิมขอบคุณค่ะ
ชิมได้สดๆเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน อืม หวาน ทำไมถึงพุทราน้ำอ้อยเพราะมันหวานใช่ไหมคะ
ครับชื่อมันเป็นน้ำอ้อยก็เพราะว่ามันมีความหวานแล้วก็รสชาติกลิ่นมันจะคล้ายๆน้ำอ้อยน้ำอ้อยสดน้ำอ้อยคั้น
อืม อ่ะ
เวลาเคี้ยวไป
อ๋อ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 ใช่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 
ความกรอบความมันให้ตากล้องชิม
อ๋อ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
อืม หวานอืม
อืม หวานค่ะ
พอแต่ละปีเนี่ยค่ะ ผลผลิตหมดแล้วเก็บผลผลิตหมดแล้ว
ครับ
แล้วพี่จัดการกับสวนยังไงต่อคะ
เราก็จะตัดแต่งกิ่งตัดแต่งต้นตอครับก็จะตัดประมาณนี้เลยครับ
อืม
ให้กิ่งกระโดงมันแตกขึ้นมาใหม่ จะเอาไว้3กิ่ง4กิ่งว่า1กิ่งก็ได้ คือเวลามันแตกมันจะเต็มเลย
หมายถึงว่าตัดหมดเลยเหรอคะตัดอันเนี้ย
ครับ ครับ
อืม
มันจะแตกมาเต็มหมดเลยเราก็เลือกเอาไว้ต้นที่สวยๆไว้1กิ่ง
ระยะเวลา1 ปีนี่คือเขาโตได้แผ่ออกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็4 เดือนก็จะถึงแล้วถึงค้างข้างบนแล้ว
อยู่ อืม
แล้วก็จะเริ่มมีดอกชุดแรกเลย
อืม
ดอกไปเรื่อยๆ3-4 ชุด
คือถ้ามาช่วงดกๆนี่คือเขาเรียงกันแบบนี้เลย
ครับ จะเป็นแบบนี้ฮะช่วงที่ติดผลช่วงแรก
อืมแสดงว่าเต็มแผงเลย
ครับ เป็นแพรเลย
อืม ชึบอืม เหมือนแอปเปิลจริงๆนะ
อืม
ชิมอีกไหม
เอาเยอะ
<chuckles> เต็มมือแล้ว หวานจริงเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูในสวนที่อยู่ด้านนอกกันดีกว่า
แบบนี้ก็คือเก็บได้แล้ว
น่ากินอ่ะเนี่ยอันนี้นี่อันนี้ เนี่ย เนี่ยโอ้ยสีน้ำตาลอันนี้
อันนี้เก็บได้แล้ว ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะเหมาะกับคนในพื้นถิ่น นะเพราะว่าเราจัดส่งแล้วมันจะไปสุกเกิน
ทำไมคะ อ๋อ
นะถ้าจัดส่งก็จะเก็บ อ่อนกว่านี้หน่อยนึง
อ๋ออันนี้คือแก่ไปละแก่ไปนิดนึง
นะ ครับ
ไม่เหมาะกับการขนส่ง
ครับ มีลูกอื่นอีกให้เก็บ
เต็มมือเลย ระวังหนามจ้า ระวังหัวระวังหัวมีไหม มีน้ำระวังหัว
<laughs>
<laughs>
มันต้องไอ้พุทราป่าอะไรแบบนั้น
อ๋อพุทราเอา
อันนี้เป็นพุทราพันธุ์ของไต้หวันนี่ไม่มีหนามแล้ว มีแต่มันไม่เยอะแล้วอันนี้เก็บได้เลยครับน้อง
อ๋อแต่ หุยหุ
นะ
ย
เก็บเลยครับเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวไปชั่งกิโลข้างนอก <laughs>
ไว้ให้ช่วยผสมให้มันติดลูก จะเป็นพันธุ์แดงอินเดีย
อ๋อ อันนี้ก็ลูกใหญ่นี่ <chuckles> ฟินมาก
แดงอินเดียเราไม่ได้ห่อแต่จริงๆก็เขาก็ทำมันเป็นเชิงการค้าได้นะ
คืออะไรคะ อันไหนคะนั่นเหรอ
ลูกผลมันจะสีแดงที่เขา
อ๋ออันนั้นคือไม่ใช่ว่าจะเน่าแล้วแต่มันเป็นผลของเขาเหรอคะ
ครับครับ ยังไม่สุกมันจะสีแดง
อ๋อ
มันเป็นพันธุ์ที่มีผลสีแดงถ้าอยู่ข้างนอก
นี่
แดงเป็นแอปเปิล
อ๋อ
แต่เรา จุดประสงค์คือเราอาศัยดอกเอาเกสรช่วยผสม
อันนี้ก็เป็นพันธุ์นำเข้าอีกเหมือนกันเหรอคะแดงอินเดียมาจากอินเดีย
ครับใช่ ครับ
พุทราน้ำอ้อยมาจากไต้หวัน
ครับ
ไต้หวันชื่อไต้หวันชื่ออะไรนะคะพี่
อันนี้ การเจือเจ้า การเจือเจ้า
<laughs> ขอแปลค่ะ
<laughs> การเจือเจ้าก็คือพุทราน้ำอ้อยมีรสมีกลิ่นเหมือนน้ำอ้อยเวลาเราทานนะ
แต่อันนี้เป็นแดงอินเดีย ค่ะและนี่ก็เป็นแพ็กเกจของทางสวนพุทรานะคะ
ครับ
อันนี้แพ็กเกจเนี้ยค่ะกล่องเนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่คะพี่
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ1 กิโลครับโดยเฉลี่ย
6 ลูก
แต่บวกลบนิดหน่อย นะ
ทางที่สวนนะคะมีกี่แพ็กเกจอะคะพี่อย่างอันนี้นี่คือเป็น
ก็จะมีอันนี้ก็จะอยู่2 กิโล18 ลูก
ลูกใหญ่มาก แล้วด้านหลังนี่แพ็คไปที่ไหนกันนะคะขายที่ไหนคะ
ก็จะมี พี่ๆน้องๆเขาเข้ามารับไปขายนะแล้วก็
อ๋อก็จะมีแพ็กเกจแบบเป็นแบบนี้ด้วย
เราก็จะเตรียมไว้ขายตลาดวันศุกร์ด้วย
นี่ดูมาดู ดูค่ะดูค่ะ ในเข่งเต็มเลยอ่ะ เพิ่งไปเก็บมาเต็มเลยสำหรับแพ็กเกจนี้สวยไหมสวยเนาะเหมาะสำหรับเป็นของฝากก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่สวนเนี่ยจะส่งผลผลิตให้กับผู้ที่มาซื้อในเพจก็จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยหลัก <laughs> หลัก
โดยหลักจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดแต่ถ้าคนบ้านเราจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะถ้าอยากจะชิมไปได้ที่ตลาดนัดเกษตรกรเช้าวันศุกร์นะคะที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้เลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากลองชิมพุทราน้ำอ้อยกันแล้วใช่ไหมคะ หากท่านใดสนใจอยากจะชิม ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook PTTC หรือจะไปซื้อกันได้ที่ตลาดนัดเกษตรกร เช้าวันศุกร์ที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลยนะคะ ตอนต่อไปอบจ.ออนทัวร์จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามกันนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ